ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกระผมนายดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมสมาชิกวุฒิสภาครับผม มีความคิดเห็น แล้วก็ คิดว่าต้อง ตั้ง คำถามแล้วก็ตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมก็ได้นะครับกับข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการที่ได้เสนอต่อ สภาในวันนี้นะครับครับผมมีประเด็นในเรื่องข้อ 7.3 ครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ที่จะมีมุมพิจารณาใน2ส่วนด้วยกัน ในข้อ 7.3 ท่านกรรมาธิการท่าน เจตนาดีท่านเห็นปัญหาของศาลปกครอง ท่านเห็นว่าศาลปกครองมีคดีค้างจำนวนมาก และก็มองไปอนาคตด้วยว่าในอนาคตก็จะเกิดคดีค้างอีกเป็นจำนวนมากที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นท่านบอกว่า กรณีที่เสนอ ร่างกฎหมายฉบับนี้มาเพื่อให้มีเบี้ยประชุมแล้วก็เพื่อให้การทำงานของที่ประชุมใหญ่ตุลาการศาลปกครองสูงสุดนั้น นะครับได้มีการให้ค่าตอบแทนให้ท่านทำงานให้มากขึ้นนะเป็นประโยชน์กับเรื่องคดีท่านก็ตั้งข้อสังเกตต่อไปว่า ในเมื่อมันมีคดีค้างมากคดีในอนาคตก็จะเกิดมากเพราะนั้น ควรให้มีระเบียบอื่นที่กำหนดค่าตอบแทน การปฏิบัติหน้าที่นอกเวลาราชการ นะภาษา พนักงาน เขาก็เรียกว่าค่า OT นั่นน่ะ นอกเวลาราชการเพิ่มเติมเพื่อให้คดีเสร็จไปโดยเร็ว แปลว่า ท่าน ใจกว้าง บอกว่า ถ้าจะต้องจ่ายเงินแล้วให้คดีมันเร็วขึ้นก็ ให้ท่านไปลองคิดระเบียบดูมาเสนอดูนะครับเพื่อ จะได้ให้งานคดีค้างมันเสร็จไปโดยเร็วผมเรียนว่าอย่างนี้ครับ คดีค้างในศาลปกครองนี้เป็นวิกฤตของศาลปกครองเราเคยอธิบายเราเคยอภิปรายเราเคยเสนอแนะในรายงานประจำปีแล้ว ถ้าดูจากสถิติจะเห็นว่าคดีปกครองขณะนี้มีคดีค้าง8ปี9ปี10ปี ซึ่งไม่ควรเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก ถ้าท่านเป็นประชาชนที่รอคอย คดีที่จะตัดสินออกมารอแล้ว8ปีรอแล้ว9ปีรอแล้ว10ปีท่านจะรู้สึกอย่างไรผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นวิกฤตของศาลปกครองที่ พวกเราทุกคนที่เกี่ยวข้องจะต้องช่วยท่านช่วยศาลปกครองท่านขาดเหลืออะไรเราต้องช่วยทีนี้ข้อสังเกตข้อ 7.3 นี้มีประเด็นปัญหานะครับอันแรกก็คือว่า มันมีวิธีการอื่นนะถ้าจะ ไม่จ่าย OT เนี่ยน่าจะทำก่อนเช่นว่าถ้ามีมาตรการอื่นๆศาลปกครองควรไปกำหนดนะครับเช่นให้ตุลาการทุกท่านเนี่ยวางแผนจัดการคดีของคดีที่เข้ามาทุกคดี 2. กำหนดมาตรฐานของบุคลากร นะศาลจะต้องควรจะทำงานเดือนละกี่คดี พนักงานคดีควรจะต้อง ดำเนินการกี่คดีให้สอดคล้องกับเนื้องานที่มีแล้วก็มีระบบประเมินผลการทำงานผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้ลองพิจารณาดูก่อนที่จะคิดเรื่อง OT อันที่สองข้อสังเกตของกรรมาธิการที่บอกว่า ถ้าจะต้องมีระเบียบให้ OT ตุลาการเพื่อให้งานเสร็จโดยเร็วเนี่ยผมขอตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องนี้ละเอียดอ่อนมากผมไม่ขัดข้องถ้าเกิดให้เงินแล้วทำงานได้มากขึ้นแต่ท่านต้องไปวางระบบในการที่จะ ใช้จ่าย ค่านอกเวลานะฮะเงินปฏิบัติหน้าที่นอกเวลาเพราะว่าอาจจะมีปัญหา นะฮะอันนี้ก็ในทุกองค์กรนะครับถ้ามีเรื่อง OT แล้วเนี่ยบางทีเนี่ยงานประจำจะไม่ทำงานประจำจะอ่านนู่นทำนี่แล้วก็เอางานประจำเนี่ยไปทำนอกเวลาเพราะจะได้เงิน นะก็จะทำจนเย็นจนค่ำจนดึกแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะมานั่งทำเรื่องที่ควรจะทำในเวลาเป็นต้นท่านจะมีระเบียบนี้ออกมาตามข้อสังเกตเมื่อใดก็ตามผมฝากเรื่องนี้ด้วยถ้าจะมีระเบียบเรื่องการใช้เนี่ยก็ต้องมี รายละเอียดที่รัดกุมนะอะไรที่ควรเบิกไม่ควรเบิกแล้วก็งานประจำท่านจะต้องไม่เสียหายท่านได้ทำตามเกณฑ์แล้วนะฮะท่านจะทำมากกว่านั้นนะเอาส่วนนั้นมาเบิกอะไรที่เป็นต้นอันนี้ขอฝากไว้ครับเป็นประเด็นสำคัญขอบพระคุณครับ